สวัสดีค่ะแพรค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาบริหารหน้าท้องกัน เราเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆ คนตอนนี้อยากมีซิกแพคเพราะว่ากล้ามท้องเนี่ยมันเป็นเทรนด์ที่มาแรงเหลือเกิน ซึ่งคลิปนี้เราจะบริหารกันทั้งหมด ห้า ท่า อุปกรณ์ไม่ต้องใช้ เราสามารถเล่นได้ง่าย ๆ เลยที่บ้าน ชอบเข้าใจว่าเฮ้ยการบริหารหน้าท้องเนี่ยเราซิทอัพอย่างเดียวก็พอแล้ว บางคนซิทวันละสองสามร้อยเล่นท่าเดียวจริงๆมันไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะการบริหารหน้าท้องเราต้องเล่นให้ครบทุกส่วน จะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองเล่นคลิปแพรค่ะ ยังไงถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มด้วยท่าแรกวันนี้นะคะ เราจะมาบริหารท้องบนกันก่อนค่ะ โดยที่แพรจะให้ทุกคนทำท่า crunch ค่ะ วิธีการทำนะคะ ง่ายๆ เราลงนอนไปแบบนี้ เอามือไว้ข้างหู ยกตัวขึ้น โดยที่เราเกร็งท้องให้ไหล่มัน ยกขึ้นจากพื้นนะคะ แค่นี้เองง่ายๆ พยายามเกร็งให้ถูกนะคะ เกร็งท้องอย่าใช้หัวยกนะคะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งค่ะ โอเค เรียบร้อย ยี่สิบ ครั้งสำหรับท้องบน พอเราเล่นท้องบนเสร็จเรามาเล่นท้องล่างกันบ้าง โดยที่แพรยังให้ทุกคนนอนอยู่เหมือนเดิม สิ่งที่ได้ทำครั้งนี้ เรายกขาขึ้นมาแบบนี้ ล็อกขาให้มันอยู่เป็นแนวฉากมุมฉากแบบนี้นะคะ สิ่งที่ได้ทำขาลงแบบนี้แต่อย่าลงติดพื้นมาอย่างนี้นะคะ เราลงเราวางให้มันใกล้พื้นที่สุด ทีนี้ขึ้นแบบนี้แล้วที่ยกก้นขึ้น ลงแบบนี้ ขึ้น อย่างนี้ เราจะทำกันทั้งหมด ยี่สิบ ครั้งเช่นกันค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ โอเค จบกันไปสองท่า ท่าที่สาม เรามาทำท่า mountain climber ค่ะ เราเชื่อว่าหลายๆคนเคยทำ วิธีการทำท่า mountain climber นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยที่ position เหมือนตอนเราทำ plank แบบนี้นะคะ สิ่งที่จะทำก็คือเอาเข่าเข้ามาใกล้หน้าอกให้มากที่สุด แล้วก็สลับกัน วิ่งอยู่กับที่แบบนี้ เราจะทำกันทั้งหมด สามสิบ วิค่ะ อย่างนี้นะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มเนี่ย เราไม่ต้องทำเร็วก็ได้ เราค่อยๆทำใจเย็นๆ เดี๋ยวพอทำคล่องเราจะ ทำเร็วได้เองนะคะ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าค่ะ พร้อมนะคะ จับเวลามาเริ่ม ท่าต่อไปกลับไปนอนกับพื้นเหมือนเดิม ท่านี้นะคะ จะเป็นท่าเรียกว่า bicycle crunch ท่านี้ ก็จะคล้ายๆกันกับท่าแรกนิดนึงตรงที่ว่าเรายกแค่ไหล่ เราทำกันอย่างนี้ ขาข้างนี้ตึง สลับขา โดยที่ศอกจะค่อนข้างชิดอยู่กับเข่าข้าง ฝั่งตรงข้ามกัน เข้าใจไหมโอเค เราทำกันอย่างนี้นะคะ ทั้งหมด สามสิบ ครั้งค่ะ และท่าสุดท้ายของวันนี้ ท่าแพลง ท่าแพลงนะคะ วิธีการทำท่าแพลง ตัวเราจะตรงแบบนี้เราเกร็งท้อง หลายคนทำท่าแพลงจะชอบขึ้นมาอย่างนี้ และหลายๆคนก็จะชอบลงมาแบบนี้ แต่ตัวเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ตรง เราจะทำกันทั้งหมดหนึ่งนาทีค่ะ จับเวลากันเลยค่ะ โอเค จบกันไป ทั้งหมด ห้า ท่า จบไปแล้วนะคะ คลิปหน้าท้องบริหารหน้าท้องง่ายๆ จริงๆ คลิปนี้นะคะ แพรก็ยังอยากให้ทุกคนทำสี่เซตเช่นกัน ซึ่งรวมกับสิ่งที่เพิ่งทำไปเมื่อกี้นี้ทำให้ครบ แต่ว่าถ้ามือใหม่เราอาจจะทำกันสักสามเซตก็ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่อยากให้ทำให้ครบค่ะ ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ